เป็นพ่อไปแล้วพี่ต้อย ยังไงเนี่ย
แต่มีแต่คนตกใจนะ นึกว่าเล่นเป็นน้องสาว
มีแต่คนทักว่าโอ้ทำไมพ่อหน้าหนุ่มจังอะไรอย่างเงี้ย
สุดยอด
อันนี้ได้ยินเองได้ยินเอง <laughs> หูแว่ว
เป็นแนวไหนคะแนวสู้ผีปราบผี
ไม่นะครับมันก็มีประเด็นเรื่องที่แบบต้องสู้กับผีสู้กับวิญญาณแต่มันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะฮะซึ่งอย่างที่พี่ต้อยพูดถึงเนี่ยมันมีเรื่องราวของคนที่ ไม่เหมือนกันมาอยู่ร่วมกัน แล้วก็หลายอย่างมันอาจจะเกิดมาจาก ความคิดของตัวละครเองหรือ ความหลอกหลอนของตัวละคร ที่ทำให้แบบ เกิดความไม่ ไว้ใจสิ่งรอบข้างหรือแบบ ความคิดที่ต่างกันในแง่ของศาสนาหรืออะไรเงี้ยฮะ ก็เลย
ไม่มี
<laughs> อันนี้ก็พูดมาหลายรอบแล้วแต่ว่าเอาจริงๆสิ่งที่แบบกังวลที่สุดก็คือจะคุยยังไงกับลูกฮะเพราะเราก็แบบ กังวลเราก็กังวลจริงๆว่าแบบพอเราไปพูดกับเขาเนี่ยเขาจะหาว่าเราแบบโอ๊ยอีลุงเสลอพูดอะไรเนี่ยไม่รู้ว่าวัยรุ่นเขาทำอะไรกันฟังอะไรกันเราไม่รู้ไงแต่ว่าเราก็ต้องแบบหาวิธีคุยกับเขา ก็โชคดีน้องเขาเป็นแบบ ผู้ใหญ่นะครับเขาเป็นนักแสดงแบบ professional มากนะคนนี้
ต่างนะพี่อนันดาเล่นมาตั้งแต่ชัตเตอร์ลูกพี่
เอาจริงๆคนที่ดีใจกว่าหนูน่าจะเป็นแม่หนู
เอาอีกแล้วเนี่ยเห็นไหมทำไม เนี่ยอ้างไปแม่อีกแล้วเนี่ย
ใครๆก็ต้องรู้จัก
อันนี้คือเล่นด้วยแม่
ก็ด้วยแต่ว่าก็คือแน่นอนว่าเรายินดีที่จะได้รับลูกแบบนี้นะคะ ไม่รู้ก็คือตื่นเต้นดีใจแล้วก็เครียดนิดนึงค่ะรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะ เห็นเราจะกลายเป็นตัวถ่วงเขาหรือเปล่า เครียดที่สุด ก็มันไม่ได้เครียดแบบในทางไม่ดีค่ะแต่มันเป็นความกดดันที่มีอยู่ปกติแล้วในการถ่ายทำที่เราอยากให้ทุกเทคมันออกมาดีแล้วก็ผ่านไปอย่างราบรื่น
ตรงนี้ ความน่ากลัว ความเป็น มาก
ยังไงนะ
ความน่ากลัวในเรื่องนี้เราจะได้เห็นอะไรยังไงบ้าง
ครับ
ในหนังเรื่องนี้ค่ะ
ความน่ากลัวในฉากหรือว่าความน่ากลัวของตัวละครผมน่ากลัวทั้งคู่ฮะ ก็ในฉากมันก็ จะใช้เทคนิคอยู่แล้วใช่ไหมฮะแต่ผมว่ามันเป็นฉากน่ากลัวที่สนุกดูสนุกแต่ตัวละครผมเองเป็นตัวละครที่น่ากลัวแต่ไม่ค่อยสนุก ยังไงก็ต้องไปดูกัน อีกไม่กี่นาทีนี้ฮะ
แปลว่าความน่ากลัวของเรื่องนี้มันแตกต่างจากเรื่องอื่นยังไงบ้าง ความน่ากลัว
โอเค
อ่า
ก็ ผมว่าความน่ากลัวนี้ก็อาจจะเป็นความ สิ่งที่แตกต่างนะฮะในความเข้าใจก็คือ มันเป็นหนังที่พูดถึงความกลัวผ่านมุมมองที่เป็นของ สิ่งลี้ลับที่ ตามความเชื่อของมุสลิมอะครับก็คือเรื่องยินซึ่งผมคิดว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยยินเนี่ยไม่ค่อยถูก นำเสนอในหนังไทยเท่าไหร่ซึ่งเราก็เลยคิดว่าไอ้นี่อาจจะเป็นความแปลก
อืม
หนังเรื่องนี้อาจจะไม่ใช่หนังเรื่องแรกอะครับแต่ว่า มิติที่เราจะนำเสนอเนี่ยมันน่าจะมีความแตกต่างจากหนังเรื่องอื่นที่เคยได้ดูมาครับ
ก็อยากให้รู้ว่ามันไม่เกี่ยวกับการที่ทำให้ ว่าใต้ดูน่ากลัวอะไรใดๆ
ก็จริงๆแล้วใช่ครับคือจริงๆแล้วสิ่งที่เราต้องการย้ำอะครับแล้วมันเป็นแก่นของหนังเลยถึงแม้ว่าเป็นหนังสยองขวัญน่ากลัวนะครับก็คือ การอยู่ร่วมกันแหละครับเพราะว่า หนังก็พูดถึงตัวละครที่มาจากข้างนอกเข้ามาสู่ข้างในที่เขาไม่คุ้นเคยแล้วก็ มันก็มีปฏิกิริยาจากข้างในที่สู่ข้างนอกดังนั้น มันก็เหมือนกับการปะทะกันของความแตกต่างแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็อยู่ภายใต้ แนวทางการอยู่ร่วมกันของทุกคนในสังคมครับ ก็ไม่น่ากลัวขนาดนั้นครับ
ฝากเลย ฝากติดตามเลยค่ะ
ตามฝากมาดู
ลงภาพยนตร์100 ล้านมาแน่
ไหวแล้ว
<laughs> 100 ล้านมาแน่ฮะ
เออ
นี่เขาพูดแล้วนะ นี่รับประกัน <laughs> กับจากพี่แจ็ค ก็ พูดตรงๆเลยคือหนังเรื่องนี้คือ จุดเด่นของมันอ่ะคือตัวเนื้อหานะครับแล้วก็เราทุกคนเนี่ยนักแสดงทุกคนทีมงานทุกคนนี่ก็ตั้งใจทำงานกันมากครับก็ตั้งใจอยากนำเสนอเรื่องนี้โดยเฉพาะผมรู้สึกว่าเนื้อหามันดีมากแล้วก็ในมุมผมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นหนังผีที่อ่ะแน่นอนมันครบถ้วนมันก็เป็นหนังผีที่แบบ หนังผีจองร่าที่แบบมีบ้านผีสิงมีผีหลอก มีตุ้งแช่บ้างอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าสิ่งที่ผมว่าแบบลึกๆไปแล้วเนี่ยมันก็เป็นอย่างที่พี่ต้อยว่าเนี่ย มันเป็นตัวเนื้อหาที่พูดถึงแบบ การอยู่ร่วมกันแล้วก็มันมีแง่คิด อีกเยอะแยะที่ผมรู้สึกว่าแบบมันทำให้หนังผีเรื่องนี้มัน unique ไปกว่าแบบหนังผีทั่วๆไปนะครับก็ฝากให้ทุกคนมาดูนะครับ The Cursed Land นะครับแดนสาปนะครับ วันที่11 วันที่11กรกฎาคมนี้ครับ